คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกัสจัง channel นะคะ วันนี้กัดก็จะมาเป็นสาวใช้ชีวิตเล็บยาว1วันนะคะ สายฝอมากแม่ ดูสิ ไม่ต้องดูที่ตาทำไมตาบวม เพิ่งตื่น <laughs> วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตเล็บยาว1วัน ว่าทำอะไรได้บ้าง และทำอะไรไม่ได้บ้าง ไปดูกันค่ะ มาค่ะ แล้วเราก็เริ่มด้วยการ แต่แดน ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ นี่นะคะคอนแทคเลนส์ควรล้างมือให้สะอาดก่อนใส่นะคะคำเตือนเด็กห้ามทำตามนะคะ โอ้ยแก แค่แหกตาฉันก็ว่ายากแล้วอะเฮ้ยแกฉันได้แล้วว่า พอใส่เสร็จก็ควรเช็ดด้วยกระดาษเช็ดชู่นะคะเฮ้ยแกฉันได้แล้ว เฮ้ยแกฉันไปใส่มาแล้วอีกข้างหนึ่งนะแกอ่ะจ้า
ไปจ้า แต่งหน้ากันต่อเลยจ้า
แล้วก็แต่งหน้าให้ได้แบบนี้แบบได้อีกข้างหนึ่ง
ไปจ้าแต่งอีกข้างจ้า สวยข้างเดียวไม่ได้นะ
ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเล็บยาว บอกเลยแต่งหน้ายากมากเองยากมากด้วยการเล็บยาวและครั้งแรกในชีวิตนะ
ต้องขอโทษด้วยนะที่เราไม่ได้ทำคลิปปิดอ่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากเฟซฝากไอจีใครอยากให้เราแอคก็ทักแชทมานะคะ